ครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยนจากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านนะครับมาทำการ เปลี่ยนไส้กรองอากาศรถจักรยานยนต์ YAMAHA SPARK หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับในคู่มือนะครับระบุไว้ว่านะครับไส้กรองอากาศเนี่ยนะฮะประจำรถรุ่นนี้นะครับ จะต้องเปลี่ยนทุกๆระยะทาง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร แต่ในรถของผมคันนี้นะครับมันเกินไปสามร้อยเก้าสิบกิโลนะครับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเกินนะครับเพราะเขาบอกแล้วว่าสามารถเปลี่ยนก่อนได้ถ้าขับขี่ในทางที่สกปรกหรือมีฝุ่นผงมากๆหรือถ้าเกิดว่าคุณขับในถนนหนทางที่ค่อนข้างจะสะอาด คุณอาจจะยืดไปเป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน จนกระทั่งถึง สองหมื่น เลยอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ผมมาทำคลิปให้ดูว่าถ้าผมเปลี่ยนตามระยะแต่เกินไปประมาณสามร้อยเก้าสิบกิโลเนี่ย สภาพมันจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วการใช้รถของผมคันนี้นะครับนะบ้านผมอยู่ตรงแถวแถว บี ที เอส บางหว้า แล้วก็ขับรถมาทำงานที่หนองแขม นะมาประมาณยี่สิบห้ากิโลกลับก็ประมาณยี่สิบห้ากิโล วันหนึ่งก็เฉลี่ยคือใช้รถอยู่ประมาณห้าสิบกิโลเมตร นะแล้วตอนนี้วิ่งไปตามที่แจ้งคือ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ กิโล เดี๋ยวเรามาดูว่าสภาพถนนในกรุงเทพที่ค่อนข้างจะสะอาดหน่อย แล้วก็ครบตามกำหนดระยะเวลาเนี่ยไส้กรองจะมีสภาพเป็นอย่างไร นะครับเพราะว่าผมขับเองอยู่ทุกวันผมก็รู้ว่ารู้สึกว่ารถมันจะอืดๆแล้วก็จะกินน้ำมันเชื้อเพลิงหรือน้ำมันเบนซินเยอะกว่าปกติ อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับก็จะถอดนะฮะ ก็จะทำความสะอาดนะครับนะบริเวณน็อตถ่ายโดยรอบ นะครับผ้าแห้งสะอาดสะอาดแปรงสีฟันอะไรก็ได้นะครับ นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใช้กอกแกลกตัวเล็กนะครับ อ่าใส่กับ นะด้ามต่อสั้นตัวเล็ก ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะใส่กับลูกบล็อกเล็กเบอร์แปด นะครับแล้วก็จะใส่กับดอกไขควงตอกเบอร์สองตัวเล็ก นะเพราะว่าถ้าใช้ไขควงเนี่ยมันติดพื้นที่นะครับ อ่าผมจะทำการ ถอด นะถ้าเรามีเครื่องมือนะครับมันก็จะใช้มันก็จะสะดวกในการทำงานนะครับ นะครับ โอเคนะตัวแรกออกไปแล้วนะครับ อ่าตัวที่สองนะครับ อ่าเดี๋ยวศีรษะผมจะบังท่านอยู่นิดนึงนะครับผมหาตรงร่องมันก่อนนะครับ นะครับ จะมีจำนวนทั้งหมดห้าตัวนะครับน็อตยึดฝาครอบนะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดนะครับจะมีอยู่ห้าตัวนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันกิโลเมตรนี่ก็ถือว่าใช้คุ้มนะครับสำหรับคนที่ใช้รถใช้งานตามปกตินะครับไม่นับถึงคนที่เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างวิ่งแก๊ปวิ่งลา อ่าวิ่งแก๊ปวิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับบุรุษไปรษณีย์อย่างเงี้ยนะครับวันหนึ่งเขาใช้ระยะทางเยอะอยู่แล้ว อ่าตัวที่สองนะครับออกมาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาท่านไปอีกด้านหนึ่งนะครับขออนุญาตย้ายกล้องนะครับ นะครับที่ด้านนี้นะครับ จะได้ให้ท่านเห็นนะครับสำหรับท่านที่บอกว่าใช้รุ่นเดียวกับผมอยู่นะครับให้ทำคลิปเยอะๆนะครับก็ อันนี้ท่านก็เห็นอีกอีกหนึ่งคลิปนะครับ ทำเองได้ไม่ยากนะครับพวกนี้นะครับแล้วก็ประหยัดตังค์ด้วย นะครับตัวที่สามนะครับ นะครับ บล็อกชุดเล็กที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นของยี่ห้อ King Tony นะครับนะ ก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับชุดหนึ่งก็ไม่ถึง หนึ่งพัน บาท เห็นไหมมันจะทำให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น ตัวที่สี่นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวศีรษะผมจะบังท่านนิดนึงนะครับ ขออนุญาต เดี๋ยวบังนิดนึงนะครับเพื่อไปดูเหลี่ยมน็อตก่อนนะครับ โอเคครับ ขอย้ายมาทางนี้นะครับ ถ้าตัวด้ามต่อสั้นไม่สะดวกเราก็ใช้เป็นด้ามต่อยาวนะครับ แล้วแต่เราจะพิจารณานะฮะ น็อตที่ยึดนี้เราไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าทั้งห้าตัวเนี่ยมันเป็นน็อตไซส์เดียวกันหมดนะครับนี่นะฮะเป็นสกรูเกลียวปล่อยนะครับนะฮะสี่แฉก เป็นไซส์เดียวกันนะครับเราไม่ต้องห่วงว่าจะใส่สลับตัวนะครับ ถอดน็อตยึดฝาครอบเรียบร้อยนะครับห้าตัวนะผมก็จะเอาฝาครอบออก นะครับ อันนี้ก็สกปรกนะเพราะว่า มันอยู่ข้างนอก เรื่องปกตินะฮะข้างใน ด้านนี้ที่ฝุ่นจะตกค้างอยู่ก็จะมีฝุ่นอยู่เล็กน้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมันจะมี น็อตยึดอีกตัวหนึ่งนะครับที่ยึดอ่าในนี้ยังมีเส้นผมเลยนะครับ ท่านอาจจะไม่เห็นนะมีเส้นผมด้วยครับ จะมีน็อตยึดอีกตัวหนึ่งอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมข้ามมาฝั่งนี้ อ๋อมีสองตัวเลยนะครับโอ้มีสองตัวเลยครับ ทำซะ แน่นหนาเลยครับ
ช่างไม่แนะนำให้ เนื่องจากทำไมเหรอมันซ่อมยาก ซ่อมยากมัน
ครับ ข้างในนะครับที่ยึดไส้กรองสองตัวนะครับก็จะขาวๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านในมันไม่ได้สกปรกอะไรนะครับ ก็คือสรุปว่า มีน็อตนะครับมีสกรูเกลียวปล่อยที่ยึดตัวฝาครอบไส้กรองเนี่ยห้าตัว แล้วก็จะมีน็อตยึดไส้กรองด้านในเนี่ยนะครับสองตัวนะครับ นี่คือสภาพไส้กรองอากาศนะครับ นะสภาพไส้กรองอากาศ ที่ใช้อยู่ในกรุงเทพซะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะถนนก็จะสะอาดเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่เขตเขามากวาดถนนอยู่ทุกเช้า เกินจากที่มาตรฐานกำหนดไปแค่สามร้อยเก้าสิบกิโลนะครับ นะ นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูของใหม่นะครับ นะอันนึงก็ประมาณร้อยบาทนิดๆนะครับอันนี้ไม่รวมค่าแรงช่างนะครับพูดถึงท่านไปซื้อเองนะครับ จะซื้อที่ร้านอะไรหรือท่านจะเบิกที่ศูนย์ก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ ท่านดูของใหม่สีสันอ่าแน่นอนฮะท่านก็จะบอกว่าของใหม่ครับใช่ให้ดูเปรียบเทียบ นะครับนี่นะดูเปรียบเทียบกันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นขี้ฝุ่นที่มันเข้าไปอุดตันเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ปริมาณอากาศที่จะผ่านเข้าไปที่ตัวเรือนลิ้นเร่งเนี่ยก็ลดน้อยลงนะครับ นะผมว่าเปลี่ยนเลยนะครับร้อยกว่าบาทอย่าขี้เหนียวเลยนะครับท่านจะได้ประหยัดตังค่าน้ำมันเบนซินไปได้เยอะ นะครับ โอเคนะท่านเห็นแล้วนะครับทำเองไม่ยากเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีทักษะขั้นเทพขั้นอะไรเลยนะครับแค่มีเครื่องมือนะครับ ทีนี้ก่อนใส่นะครับผมก็จะเช็ดทำความสะอาด ข้างใน เนี่ยนะข้างในนี่ผมเช็ดแทบไม่เปิดอะไรเลยนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้คราบเก่าของพี่ปุ้ยเขานะครับแทบไม่เปิดอะไรเลยนะครับ นะฮะ เนี่ยนะฮะ รถเดิมๆใช้งานตามปกตินะครับไม่ประเภทไปไปแว้นไปซิ่งเติมน้ำมันเครื่องเกินนะข้างในแทบไม่มีไอระเหยน้ำมันเครื่องสักเท่าไหร่ ทีนี้ผมก็จะทำการติดตั้ง ไส้กรองอากาศอันใหม่เข้าไปนะครับ มีหลายคนเหมือนกันนะครับเขาถามว่า ผมไม่สอน อ่าแต่งรถหรือ modify รถบ้างเหรอนะครับ ผมก็ขอตอบอย่างนี้ว่านะครับด้วยประสบการณ์อันน้อยนิดกับความรู้อันน้อยนิดนะครับผมก็คงไม่บังอาจ ที่จะไปสถาปนาตัวเองเป็นเซียนแต่งรถหรือโมรถนะครับ นะผมขอหากินกับรถเดิมๆดีกว่านะครับสบายใจนะครับ นะพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเขาจะได้ไม่มามาด่าผมด้วย นะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราเป็นครูบาอาจารย์นะครับไปสอนเขาในทางที่ผิดมันไม่ดี อ่ะลืมแต้มจระบีแต้มจะหนืดหน่อยนึง เดี๋ยวตอนแล้วตอนเราประกอบกลับนี่จะช้าหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่เหมือนตอนถอดนะตอนถอดเราจะยังไงก็ได้นะครับ ถ้าไปด้านนี้ก็จะติด นิ้วก็ต้องขออยู่อย่างนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ขนาดเรามีตัวบล็อกเล็กนะครับนะฮะ ครับน็อตที่ยึดไส้กรองอากาศกับตัวเรือนนะครับถ้าเราขันก็เอาแค่พอตึงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้รับแรงอะไรมันแค่ยึดระหว่างตัว ไส้กรองกับตัวเรือนเท่านั้นเองนะครับถ้าไปขันแน่นไปเดี๋ยวจะ เกลียวรูดมีปัญหานะครับ สำหรับท่านที่ใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่ท่านก็ชมให้จบหน่อยนะครับ นะ อ่านะครับน็อตยึดตัวไส้กรองนะครับกับตัวเรือนหม้อกรองสองตัวผมขันแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าผมก็เช็ดทำความสะอาดด้านในก็จะมีขี้ฝุ่นนะครับมีขี้ฝุ่น ก็เรื่องปกตินะครับ เราไปที่ตามร้านนะครับบางทีเขาเปลี่ยนให้เรานะครับสกปรกเลอะเทอะยังไงเขาก็ไม่ได้เช็ดให้นะครับ เขามีหน้าที่เปลี่ยนอันใหม่เสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไปก็จบงานเขานะฮะ ด้านนอกอันนี้ด้านนอกก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันมากมายนะครับที่มันสกปรก มันอยู่ด้านนอกมันโดนฝุ่นโดนน้ำอะไรก็ต้องสกปรกเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อนะครับท่อสำหรับ ระบายน้ำฝุ่นผงสิ่งสกปรกต่างๆนะครับจะไหลออกได้นะครับแต่ตัวแมลงจะเข้าไม่ได้นะครับตรงนี้มันจะตีบ นะจะเปิดได้อย่างนี้นะครับ ผมก็จะประกอบตัวฝาครอบหม้อกรองกลับเข้าไป พี่ปุ้ยขอจระบีนิดนึงเดี๋ยวจะได้ ง่ายๆนะครับ ใส่ เวลาท่านใส่ฝาครอบท่านระวังนะครับบางท่านไปฝืนไม่หาตำแหน่งเนี่ยมันจะทำให้ตัว ครีบเนี่ยของตัวไส้กรองเนี่ยมันบี้แบนนะครับนะ ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับค่อยๆลูดหาตำแหน่งขึ้นไป นะฮะ เห็นไหมฮะ โอเคนะครับเห็นไหมทำกับผมไม่มีโคมคามไม่มีทุบทุบทุบตับตับอะไรนะครับ นะยกเว้นว่าจุดที่มันจะต้องทุบจริงๆนะครับเข้าแบบง่ายๆนิ่มนวลครับ นะฮะ อ่า ก็จิ้มจระบีนิดนึงนะครับ อ่าใส่ นะครับตัวที่หนึ่งนะครับจิ้มจระบีนิดนึงครับตัวที่สองนะครับ ครับ อ่าตัวบนครับตัวบนก็จิ้มจระบีนิดนึง ถ้าเราหมุนเขาเข้าเกลียวด้วยมือได้ก่อนก็แนะนำว่าให้หมุนก่อนนะครับเพื่อป้องกันการปีนเกลียวนะครับ อ่าฝั่งนี้สามตัวเรียบร้อยนะครับอ่าฝั่งด้านซ้ายของเครื่องนะครับ ตัวล่าง นะครับแล้วก็ตัวบนนะครับตัวสุดท้าย อ่านะครับทีนี้หลังจากเรา ใส่สกรูเกลียวปล่อยนะครับที่ยึดฝาครอบหม้อกรองเรียบร้อยครบห้าตัวนะครับทีนี้เราก็จะทำการขันให้แน่น นะครับ เราอยากจะขันตัวไหนก่อนเราก็ขันไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินอ้อมมาฝั่งนี้นะครับ นะครับเอาแค่ตึงๆมือก่อนนะครับตัวล่างตัวแรกนะครับตัวที่สอง ถ้าเป็นรถเดิมๆนะครับอย่าไปถอดเลยนะครับไส้กรองอากาศนะครับ นะท่านใส่ไว้เถอะนะครับมันมีประโยชน์ นะฮะแล้วก็เปลี่ยนเมื่อครบกำหนดระยะเวลา นะครับตัวบนนะครับ ขออนุญาตย้ายมาฝั่งนี้อีกนะครับ ตัวที่สามนะครับ อีกสองตัวฝั่งนี้ นะครับตัวที่สี่นะครับอ่าตัวสุดท้าย อ่านะครับครบห้าตัวแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะ ขันทวนให้แน่นอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าตัวแรกนะครับนี่แน่นแล้วตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สาม สี่กับห้านี่ต้องใช้ตัวสั้นนะครับอ่าตัวที่สี่
โอเคใช้ได้
แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่ห้านะครับ
เปลี่ยนใหม่ก็ยังใช้ได้อยู่ จบ
ครับ ก็ จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับน็อตฝาครอบห้าตัวนะครับ แล้วก็น็อตยึดไส้กรองอีกสองตัวเบ็ดเสร็จก็น็อตเจ็ดตัวนะครับกับคลิปเนี้ยที่ใช้เวลาถ่ายทำไปประมาณยี่สิบสามนาทีก็คือปัดเป็นยี่สิบห้านาทีไป แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ใช่มืออาชีพและท่านอยากจะทำเองนะครับแล้วเครื่องมือไม่พร้อมเนี่ยแค่เปลี่ยนไส้กรองอากาศเนี่ย ก็ใช้เวลาเกินครึ่งชั่วโมง นะครับถ้าท่านไม่พร้อมท่านก็ไปที่ร้านนะครับจ้างช่างเขาทำนะครับสามสิบบาทห้าสิบบาทค่าแรง แต่ถ้าเกิดอยากจะลองลงมือทำเองเพื่อเป็นทักษะประสบการณ์นะครับจะได้รู้ว่าความยากง่ายมันเป็นอย่างไรท่านก็ลองทำดูนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนไส้กรองอากาศ รถจักรยานยนต์ YAMAHA SPARK หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับ กับที่บริษัทผู้ผลิตกำหนดไว้นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร อันนี้เกินไปสามร้อยเก้าสิบกิโลนะสภาพก็จะประมาณนี้ นะครับ นะก็ ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับเดี๋ยวมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจให้ท่านติดตามรับชมต่อไปนะครับ ยังไงก็กดติดตามแล้วก็พยายามรับชมให้ได้ทุกคลิป ผมจะเอาความรู้ที่เป็นประโยชน์ที่ท่านดูแล้วเนี่ยท่านนำไปใช้บำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ของท่านเองได้ ส่วนเรื่องการ modify อะไรเนี่ยนะมันไม่ได้อยู่ในสายเลือดผมนะครับนะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขออนุญาตนะครับที่กล้องมันสั่นนะครับก็ สวัสดีครับ